เก้าขุนเขาแปดสีทันดรหนึ่งโลกธาตุพันจักรวาลรวมเป็นสหัสโลกธาตุตรีสหัสโลกธาตุรวมกันไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้วิชาลับสามดาบสหัสตรีสหัส มหาสหัสโลกธาตุ
左边画个虫虫，右边画个龙龙，不要对我凶凶，我的心会痛。
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายรหัสช่อง YouTube นะครับสามารถไปติดตามช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube ได้เลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยซื้อขายกันแบบไม่โกงไม่เกียร์นะครับให้ราคาแบบดีมากๆเลยนะพูดคุยแป๊บเดียวจบเลยนะฮะก็สามารถไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับศึกดวลในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับเป็นศึกดวลฝ่ายฮีโร่นะซึ่งผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูนะครับว่าแชมป์เนี่ยเขาผ่านทีมอะไรมาบ้างนะโอเคเรามาดูตัวละครของทีมแชมป์เราก่อนละกันนะครับนี่เลยพลังสามสิบเอ็ดล้านนะครับมีตัวละครดังนี้เลยฮะตัวละครอย่างเจ้าซุยริวนะครับกรอบแดง สองจุดห้า ดาว ห้า ดาวม่วงครับทัตสึมากิร่างสองนะครับกรอบแดง หนึ่งจุดห้า ดาว ห้า ดาวม่วงครับหน้ากากหวาน เอส เอส อาร์ นะครับห้าดาว ห้า ดาวม่วงเป็นกรอบแดงสองจุดนะฮะแล้วก็เจ้าอัศวินขับเคลื่อนครับกรอบแดงสองจุดนะครับห้าดาว ห้า ดาวม่วงนะซึ่งเจ้าอัศวินขับเคลื่อนทีมนี้เนี่ยน่าจะเก่งสุดแล้วนะเนื่องจากเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสิบเลยนะตัวละครตัวอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ปั้นสุดขนาดนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีเจ้าตัวละครอย่างปู่บอมห้าดาวสามดาวม่วงนะครับแล้วก็ซอมบี้แมนห้าดาวนะตัวทีมนี้เนี่ยตัวละครที่เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขามีด้วยนะครับนี่เรามาดูก่อนนะว่าตัวละครอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ของทีมนี้เนี่ยคือตัวอะไรนะ อ่ะเพื่อนๆคิดว่าตัวอะไรครับแน่นอนครับตัวละครของทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าซุยริวนั่นเองนะครับเป็นตัวละครอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์พลังถึงเจ็ดล้านหนึ่งเลยนะครับโหดมากนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีมของอันดับเซิร์ฟนะครับว่าเขาใส่ของอะไรไปบ้างเราไปดูการต่อสู้ก่อนแล้วกัน โอเคเราเข้ามาที่ศึกดวลต่อครับก็การต่อสู้ในรอบแรกนะครับรอบแปดทีมมาดูเลยครับรูปโปรไฟล์ของแฟตประกายแสงครับเขาเนี่ยใช้ตัวละครดังนี้นะครับก็พลังอยู่แค่สิบเอ็ดล้านเท่านั้นนะก็มีตัวละครที่ ผมขอข้ามทีมนี้เลยแล้วกันนะครับก็ทีมแชมป์เนี่ยเขาชนะอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไปดูเจ้าซุยริวเตะ ดูซุยริวเตะเสร็จแล้วก็พอแล้วกันนะฮะก็จะไม่ยื้อแล้วกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะนานอยู่แหละแต่ว่าไปดูซุยริวเตะพอ มานะครับมาดูซุยริวเตะกันดีกว่า เปิดมาครับหน้ากากหวานฝั่งเราเนี่ยได้ฮิวก่อนเลยนะ ไปครับร้องเพลงไปก่อนครับเร่งความเร็วของแถวตัวเองครับ โอเคสุ่มตีไปครับ สามตัวหน้าโดนหมดครับ มาแล้วฮะอันติของซุยริวครับเตะเข้าไปที่ยี่สิบหกล้านนะครับ <laughs> โอเคข้ามเลยแล้วกันนะยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะฮะ โอเค ไปครับไปดูในรอบสี่ทีมดีกว่าน่าจะตึงกว่านี้นะครับมาดูในรอบสี่ทีมครับรูปโปรไฟล์ของกระบองเหล็กครับนี่ครับก็พลังที่สิบหกล้านนะครับมีตัวละครอย่างคอปู่บอมนะครับซอมบี้แมนอัศวินขับเคลื่อนทัตสึมากิสุนัขเฝ้าบ้านแล้วก็เจ้าหน้ากากหวานนะครับโอเคมาดูซะหน่อย รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ติดอันดับในลานประลองด้วยนะฮะ ไปครับ ก็ ฝั่งเขาเนี่ยหน้ากากหวานเร็วกว่านะ โอ้เรื่องจัดเลยเนี่ยหน้ากากหวานเร็วกว่าด้วย ร้องเพลงไปก่อนครับ ลองมาดูนะครับว่าความเร็วของแถวเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแซงไหมโอ้แซงด้วยเลยฮะ มาครับทัตสึมากิยกมาก่อนเลย ulti เข้ามาครับ สุนัขเฝ้าบ้านได้ปิดกั้นลูกไฟด้วยนะ แต่ว่ายังดีนะครับทีมเราเนี่ยมีเจ้าอัศวินขับเคลื่อนที่โหดมาก โอเค มาครับรอดูครับการเตะของเจ้าซุยริวนะครับแถวหลังเนี่ยจะหายหมดไหม หิวไปแล้วสุ่มตีไปครับสองตัวอัศวินขับเคลื่อนฝั่งเขาเนี่ยกลายร่างแล้วนะ มาแล้วฮะเจ้าซุยริวครับเตะเข้าไปที่สิบสี่ล้านครับ โอ้โหแรงมากฮะเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านเนี่ยยังติดไม่ย่อท้อยังยื้อไว้ได้อยู่นะ ทัตสึมากิฝั่งเราครับยกขึ้นไปบ้าง อันตีเข้าไปนะครับอยู่ที่หกล้านห้านะครับติด force shield ถึงสี่ตัวครับฝั่งเขาเนี่ยเก็บสาม stack แล้วนะฝั่งเราก็กลายร่างแล้วเนี่ยปู่บอมเข้าไปตีปกติไป ซอมบี้แมนก็ยิงปกติไปนะครับ เนื่องจากโดนเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านนี่แหละนะครับมันปิดกั้นลูกไฟไป ปู่บอมเข้ามาตัดฮิวครับตัวละครของเราเนี่ยเป็นสายฮิวด้วยนะแล้วโดนตัดฮิวไปแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่น่าจะมี damage ที่มาปิดได้ละ มาครับ ulti ของอัศวินขับเคลื่อนครับบับเข้าไปที่สามล้านห้านะฮะติด force shield แล้วก็ระเบิดไปอีกหนึ่งทีครับจบลงไปแล้ว โหดมากนะฮะทีมนี้คือทีมแบบ ตัวละครมัน perfect อะครับนี่ฮะเป็นตัวละครที่ครบครบครันเลยแล้วก็จะมีเจ้าซอมบี้แมนด้วยนะโอเคเรามาดูในรอบชิงนะครับนี่เนี่ยเป็นรอบชิงแล้วนะก็ฝั่งนู้นครับรูปโปรไฟล์ของหน้ากากหวานนะครับ โอ้ ทีมตัวละครเหมือนกันเปียบนะครับ เปียบเลยนะฮะเป็นทีมอันดับที่เท่าไหร่ของลานประลองอันดับที่สี่ด้วยนะครับ เฮ้ยคุณคุณนะอันดับที่สี่เนี่ยตัวละครที่เคยเตะเรามาป่ะ <laughs> ใช่นะครับไอ้ทีมนี้เนี่ยเคยเป็นทีมที่ชนะเรามานะครับแบบย่อยยับเลยนะฮะ ก็ทีมนี้ครับใช้ตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างสองนะครับเขาเป็นรองผมนะทัตสึมากิและก็เจ้าซุยริวนะครับหน้ากากหวานครับซอมบี้แมนอัศวินขับเคลื่อนปู่บอมนะครับคือทีมเหมือนกันเปียบนะครับตัวเดียวกันเลยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เอาซอมบี้แมนมาเนี่ยสามารถรับตีนเจ้าซุยริวได้ด้วยนะแต่ว่า ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าโดน force ของทัตสึมากิแล้วเนี่ยจะทันได้รับไหมนะโอเคไปแต่ว่าซุยริวเนี่ยมันเปิดก่อนอยู่แล้วเนาะ ก็ซอมบี้แมนเนี่ยได้รับอยู่แล้วแหละนะฮะโอเคเข้ามาครับ ก็ฝั่งนู้นเนี่ยได้เปิดก่อนเลยนะฮะหน้ากากหวานเร็วมากเลย ก็ร้องเพลงไปครับแล้วจะ buff ความเร็วนะครับต้องมารอดูว่ามันจะเร็วขึ้นไหม โอเคครับเร็วขึ้นสองตัวเลยนะครับความเร็วเหนือกว่าแล้วทัตสึมากิครับได้ยกเลยครับบับเข้าไป ติด force shield ถึงหกตัวท่านผู้ชม มาครับซุยริวได้เตะแล้วครับ อือหือเตะขึ้นไป damage ไปอยู่ที่ห้าล้านห้านะครับ force shield เมื่อกี้ขยับไประเบิดไปแรงอยู่พอสมควรหน้ากากหวานได้ฮิวคืนครับ สุ่มตีไปโอ้สามตัวเลยครับไม่ซ้ำหน้าด้วยอัศวินขับเคลื่อนฝั่งนู้นเนี่ยกลายร่างแล้วครับ มาครับซุยริวจะปิด damage ที่เท่าไหร่ครับโอ้โหขึ้นไปสิบสามล้านแล้วก็ปิดไปที่สิบสามล้านนะครับซอมบี้แมนเนี่ยร่วงไปแล้วนะ มาครับ ulti ของทัตสึมากิครับฟูยุไคไป บึบเข้าไป ฟอสชิลเหมือนเดิมครับ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ล่วงไปแล้วนะฮะ เป็นการตายครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองแล้วดิ นะปู่บอมเข้ามาตัดฮิวไปครับโดนตัดฮิวไปครับทัตสึมากิกับหน้ากากหวานนะครับ โอเคล่วงกันไปเรื่อยเลยครับฟอสชิล มาเลยฮะอัศวินขับเคลื่อนครับปาดเข้าไป ที่สองล้านหกนะฮะ ก็คือว่ามันก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับเนื่องจากมันปาดคอปู่บอมเข้าหน้ากากหวานล่วงไปแล้วฮะ ไปครับหน้ากากหวานร้องเพลงครั้งหนึ่ง ซื้อเรียบร้อย สุ่มตีไปครับปิดเกตหลอดเลือดด้วยเนี่ยอาจจะปิดฉากได้ในการเตะครั้งเดียวนะครับเนื่องจากปิดเกตหลอดเลือดไปแล้วบลับเข้าไปเนี่ยเหลือทัตสึมากิเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เจอฟูยุไคอีกครั้งหนึ่ง ยกเข้าไปครับ บึ๊บ ล้านสองนะฮะ ฟอสชิลทำงาน ซอมบี้แมนไม่ได้ขยับเลยฟอสชิลมันทำงานนะฮะ โอเคโดนซอมบี้แมนยิงมาครับเอาล่วงเลย อ่ะจบไปนะครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ตัวนี้เนี่ยชนะนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าพลังเนี่ยถึงสามสิบเอ็ดล้านเลยนะฮะโอเคเราไปดูของนะครับว่าเขาเนี่ยใส่อะไรให้กับพวกตัวละครของเขาบ้างนะครับ ก็จะเป็นของที่เราเนี่ยรู้ๆกันอยู่แล้วนะเราก็จะมาดูนะครับว่าใส่ของโหดไหม ซึบโอเคนะครับก็นี้เนี่ยจะเป็นทีมหลักจริงๆเขาเลยนะผมขอลองหน่อยดิ เราจะลองดูนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถทนมือได้ถึง turn ที่สองไหม เนื่องจากเขาเอาเจ้าวัคซีนแมนมาด้วยนะครับคือสามารถระเบิดรอบแรกได้เลยแล้วก็มีเจ้าความเร็วเสียงโซนิกนะครับซึ่งจะ buff ความเร็วของตัวละครในแถวมันด้วยนะครับ ulti ไททัสมากิก่อนเลยครับ โอเค ปู่บอมเข้ามาตัดฮิวครับ ฟึบเข้าไป เอ้ยไม่ได้ตั้งสถานะ combo force ด้วย แต่ไม่เป็นไรเนี่ย ปึ๊บไปครับสุ่มตีเข้าไปครับสองตัวครับ ไปครับความเร็วเสียงโซนิก ซึบปึ๊บตึบเข้าไป ทัตสึมากิครับผมผมเนี่ยได้ ulti แล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้เอา combo force มาไว้ข้างหลังนะครับ ถ้า combo force มันจะมีโอกาสชนะไหม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีโอกาสชนะอยู่นะเดี๋ยวไป combo force ดีกว่าไป ซึ่งเป็นทีมที่พอเอาเจ้าความเร็วเสียงโซนิกกับวัคซีนแมนลงมาแล้วเนี่ยเป็นทีมที่น่าเกรงขามมากๆเลยนะครับเนื่องจากเป็นทีมที่โหดอะ ไปครับ มาความรู้สึกโซนิกฝั่งเขาได้เข้ามาปาดก่อนครับ ใส่ทัตสึมากินะครับเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังไม่ตายนะ ปู่บอมเข้ามาตัดฮิวครับ โอเคตาม step เลยครับ มาในการหวานฝั่งเราได้ฮิวคืนแล้วก็รอดูนะครับว่า combo force แล้วเนี่ยจะเร็วขึ้นไหม โอเคครับเร็วขึ้นด้วยอ่ะทำไมวัคซีนแมนเร็วกว่า ซึบยกเข้าไปแล้วก็ฟันครับไม่เป็นไรฮะเร็วใครเร็วกว่าก็ได้ครับ ระเบิดรอบแรกไปก่อน โอเค มาครับเจอพายุฟูยุไคเข้าไป ulti เข้าไปครับบึ๊บเข้าไปเลยฮะติด force ไปเหมือนเดิมระเบิดเอ้ยแต่ติดแค่สี่ตัวท่านผู้ชม แต่ว่าปิดไม่ลงนั่นแหละ ดูซุยริวเขาเตะสักหน่อยนะครับ โอ้วัคซีนแมนล่วงไปแล้วฮะเอาลงตัวหนึ่งก็ยังดีครับ เตะขึ้นมาที่สิบล้านนะครับ ก็ถือว่าเตะแรงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้เนี่ยก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม